สวัสดีครับพบกับคุณหลิงนะครับวันนี้เราจะมีการพูดคุยกันถึงหุ้นสามตัวนะครับนั่นก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน coverage ของคุณหลิงทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือเป็นในฝั่งของตัว
ค่ะ
ศรีตรังนะครับแล้วก็ศรีตรังกอล์ฟนะครับแล้วก็คาราบาวนะครับเป็นสามหุ้นนะครับอ่ะเราเริ่มกันก่อนนิดนึงนะครับคุณหลิงเดี๋ยวผมขออนุญาต ฉายภาพให้นักลงทุนดูก่อนนะครับก่อนเข้ามาที่ตัวนะครับก็คือเรื่องของตัวโควิดที่ทุกคนทราบอยู่แล้วแหละนะครับปัจจุบันตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเคสที่อันตรายนะครับก็ถ้าเรานับวันวันหนึ่งเนี่ยตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
สี่แสนเจ็ดหมื่น แล้วนะต่อวันนะครับ
อืม
สี่แสนเจ็ดหมื่น ต่อวันนะครับแล้วถ้านับไปในทวีปเนี่ยก็ยุโรป
ค่ะ
all time high ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันละ สามแสนสองหมื่น นะครับแล้วก็อเมริกาเองก็อยู่วันละประมาณ
อืม
แปดหมื่นห้าหมื่น นะครับแล้วก็หลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยนะครับก็ all time high เป็นที่ไปเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับโดย
ค่ะ
เราเนี่ยนะครับก็มานั่งดูนะครับว่านอกเหนือจากในฝั่งของจริงๆอย่างที่ผมเคยตั้งสมมติฐานมาตั้งแต่สองเดือนก่อนนะที่เราบอกว่าระมัดระวังในช่วงของเดือนตุลาพฤศจิว่ายอด second wave จะกลับมาหนึ่งเลยคือโดยเฉพาะในยุโรปเพราะตอนนั้นนะผมให้ให้ข้อสังเกตไปว่าหนึ่งเลยคือเรื่องของการกลับมาแข่งฟุตบอล
อืม
นะครับซึ่งผมเชื่อผมยังให้น้ำหนักอยู่ว่าเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องนี้แหละเพราะว่าการแข่งฟุตบอลเนี่ยถึงแม้เขาไม่ได้เข้าสนามเนี่ยแต่มันเกิดการเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนตามผับตามบาร์ตามร้านอาหารค่อนข้างเยอะรวมถึงการฝึกซ้อมต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มเห็นเลยว่ายุโรปเนี่ยเริ่มกลับมานะครับประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ฤดูหนาวซึ่งอย่างที่บอกไปผลวิจัยก็บอกมาชัดเจนว่าฤดูหนาวเวลาอุณหภูมิต่ำๆเนี่ยการแพร่กระจายของเชื้อโรคเนี่ยมันจะค่อนข้างแพร่ได้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่านะครับและการป้องกันเนี่ยเวลาเชื้อโรคออกไปในอากาศเนี่ยเวลามันอุณหภูมิสูงแดดเนี่ยมันสามารถฆ่าได้ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยเป็นภาพกลับขึ้นมานะครับโดยเราลองไปนั่งดูนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม อืมใช่
นะครับ wave แรกของการเกิดทั่วโลกเนี่ยผมไม่นับนะเพราะตอนนั้นเนี่ยหุ้นมันเกิด
ค่ะ
circuit breaker หมดเราไม่ต้องไปดูว่าหุ้นตัวไหน underperform outperform เพราะว่า technical recession บ้านเราก็เกิด
อืม
circuit breaker ไป สองสาม ครั้งอเมริกาก็ถล่มมาวันหนึ่งพันกว่าจุดยุโรปก็ สี่ห้า
อืม
หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เลยไม่นับตอนนั้นแต่เรามานับตอนที่ wave แรกมันค่อยๆทรงตัวแล้วมันกลับขึ้นมาเป็น wave ที่สองก่อน
ค่ะ
นะอันนี้อันนี้คือเรานับไม่ใช่แบบเขาเรียกว่า first wave second wave นะอันนี้คืออาจจะเรียกได้ไม่เต็มปากแต่ถ้าเราดูจากกราฟอะเราเราเลยมานับ wave นี้ให้เห็นภาพนะครับว่าตอนที่อเมริกาเนี่ยเขากลับมาเกิดยอดผู้ติดเชื้อเร่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในช่วงเดือน
ค่ะ
มิถุนายนและเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับช่วงนั้นหุ้นก็เซ นะครับแล้วก็หุ้นบ้านเราก็เซตามด้วยถึงแม้บ้านเราจะไม่ไม่พบยอดผู้ติดเชื้อนะผมเลยเอารอบนี้นะครับมาดูกับรอบนี้ที่ตอนนี้ไล่ตัวขึ้นมาจาก
อืม ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน มาเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน ล่าสุดจะทะลุเกือบเกือบ แปดหมื่นห้าพัน ไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ว่าหน้าหุ้นเนี่ยของรอบนั้นเนี่ยตัวไหน perform ตัวไหน underperform เอาของฝั่งอเมริกาก่อนเพราะวันนี้เราให้น้ำหนักของอเมริกาเขาตั้งเยอะนะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดหน้าหุ้นให้ดูเลย นะครับณวันนั้นเนี่ยนะครับในฝั่งของในช่วงหนึ่งเดือนที่ตลาดที่ยอดผู้ติดเชื้อของอเมริกาทำ higher high ขึ้นมาเนี่ยนะครับหุ้นที่ perform ค่อนข้างดีเนี่ยนะครับอันนี้ผมอาจจะขอไม่นับปตทก่อนนะครับเพราะว่าผมอาจจะคอมเมนต์มากไม่ได้แต่ถ้าเราดูหน้าหุ้นเนี่ย อาจจะออกแนวแบบไม่แปลกใจนะคุณหลิง
ค่ะ
ความหมายคืออะไรครับสอง proxy ที่ชอบเล่นในแง่ของเชื้อโควิดมากที่สุดเลยเนี่ยบ้านเรานะครับคือ ถุงมือยาง
อืม
กับ ที คิว เอ็ม ซึ่งผมก็เลยงงเหมือนกันนะ
<chuckles>
ทีคิว เอ็ม มันไปเกี่ยวอะไรกับอเมริกาเนี่ยนะครับเพราะบ้านเรามันก็ไม่พบนะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรมันคือ
อ๋อ <chuckles>
fact ซึ่งก็ต้องเอามารายงานกัน นะครับแต่ต้องปฏิเสธไม่ได้เลยคือถุงมือยางกับ
ค่ะ
ที คิว เอ็ม
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมเปิดภาพไปดูแล้วต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่แค่นั้นอันนี้มันมีปัจจัยเฉพาะตัวนะครับแต่ว่าถ้าเราดูเป็น
ค่ะ
sector อื่นๆน่ะ sector ที่ส่วนมากจะ perform ในในขาที่ว่าเกิดโควิดระลอกใหม่เกิดขึ้นเนี่ยคือกลุ่ม food และกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
อืม อืม
เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับอย่างรอบนี้นะครับชัดเจนมากเลยคือ เค ซี อี นะครับคือ Delta นะครับคือ ซี พี เอฟ นะครับคือคาราบาวนะครับแล้วก็ไม่นับโรงไฟฟ้า
อืม
อี เอ ด้วยซึ่งตอนนั้นก็จะมีปัจจัยเฉพาะตัวกับสำหรับไอ้กลุ่ม อี เอ กับตัว Next นะครับแต่ว่าอันนี้เปิดให้เห็นภาพถ้านับในแง่ของกลุ่มเนี่ยก็คือกลุ่ม
ค่ะ
food นะครับเกี่ยวกับการส่งออกอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อืม
perform ดีแล้วก็กลุ่มเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยน่าจะ
อืม
perform ดีส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นค่าเงินบาทที่อ่อนค่าด้วยเพราะว่า เวลาเกิดโควิดระลอกใหม่เนี่ย
ค่ะ
เวลาคนกังวลเนี่ยตลาดหุ้นจะเข้าสู่ภาวะ risk off แล้วเวลา risk off เนี่ย asset ทุก asset จะเริ่มเทก่อนแล้วเอาเงินนี้ไหลเข้าไปในดอลลาร์เพราะดอลลาร์ถือว่าเป็น
อืม
safe haven สำหรับการเกิดโควิดแล้วเวลามันหมุนเงินเข้าไปในดอลลาร์สกุลเงินอื่นๆโดยเฉพาะในภูมิภาคเนี่ยมันก็จะอ่อนค่าต่างๆกันไปซึ่งบ้านเราปีนี้อ่อนค่าเยอะเพราะเพราะเจอปัจจัยการเมืองซ้ำขึ้นไปอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
Safe Haven ค่ะ อืม อืม
perform ไม่ไม่นับปัจจัยเฉพาะตัวของมันนะในแง่ที่ว่า
ค่ะ
work from home เยอะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ขายดีอันนี้ทุกคนก็พอทราบอยู่แล้วนะครับก็เราจะเห็นได้เลยว่าศรีตรังโกลฟส์กับคาราบาวเนี่ยอ่าหมายถึงว่าหุ้นกลุ่ม
ค่ะ อืม
food กับหุ้นกลุ่ม ตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเปิดมาปรับมาขึ้นขึ้นค่อนข้างดีนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนตัวที่ปรับลด นะครับก็เป็น proxy เบอร์หนึ่งของการท่องเที่ยวแหละนะครับ เอ โอ ที แล้วก็กลุ่มแบงก์กลุ่มค้าปลีกนะครับนั่นก็คือเป็นกลุ่มแล้วก็โรงแรมนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่ปรับตัวลงมาเป็นส่วนใหญ่ซึ่งผมเชื่อว่าหน้าหุ้นรอบนี้มันจะคล้ายๆกันครับคุณหลิง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับความหมายคือวันนี้เราก็เลยดูจากทรงตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วผมก็ไม่ได้รับแค่แบบว่าเฮ้ยเลือกมาแล้วพลิกกันง่ายๆอย่างนี้นะผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยจะเชิญคุณหลิงอันนี้คือภาพใหญ่ที่ผมเปิดมาผมก็เลยชวนคุณหลิงมาแล้วประเด็นคือคุณหลิงเพิ่งออก
ค่ะ อืม
paper preview มาด้วยนะครับว่าผลประกอบการเป็นยังไงนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยถือโอกาสแนะนำและแบ่งหุ้นเป็นสามตัวที่เราคิดว่าช่วงนี้น่าจะเรียกได้ว่าไม่ได้ปรับขึ้นแรงแหละแต่น่าจะ
ค่ะ
perform เมื่อเทียบกับตัวอื่น
ค่ะ
หนึ่งวันนี้คือตัวศรีตรังเราเลือกซ้ำอีกแล้วล่าสุดตัวไซคอมก็มาอีกต่อเนื่องบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงด้วยนะครับ
ค่ะ
สองคือตัวศรีตรังโกลฟซึ่งเราประมาณการกำไรไตรมาสสามแบบเดี๋ยวให้คุณหลิงให้คุณหลิงพูดเองดีกว่านะครับส่วนตัวสามนั่นก็คือตัวคาราบาวที่ราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะสามตัวให้คุณหลิงไล่มาเลยครับ
<chuckles> ค่ะได้เอ่อเมื่อกี้เดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องของเรื่องกลุ่ม food ก่อนว่า perform ดีก่อนว่า
อ่า
กลุ่ม food ในที่นี้คือหมายถึงพวกกลุ่มส่งออกที่เป็นอาหารถูกไหมคะไม่ได้หมายถึงตัวร้านอาหารนะคะ
ใช่ครับ ถูกถูก
แล้ว
ร้านอาหารยังไม่ดีนะอย่างแบบเอ็มอย่างเซนอะไรยังไม่ดีแต่ที่ออกที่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  perform ก็นั่งดีเลยคือส่งออกอาหารแล้วก็ส่งออกเครื่องดื่มเนี่ย perform ก็นั่งดีนะครับอ่ะ
ค่ะ ใช่
มากันในตัวของตัวเอาตัว top pick ก่อนก็จริงคือ
ค่ะ
top pick ทั้งสามตัวนี้อ่ะไล่มาตั้งแต่ตัวเทพบุตรก่อนนะครับอ่ะศรีตรังโกลฟส์เป็นยังไงครับ
อ่า ตัวลูกก่อน ค่ะได้ก็เมื่อวานนี้เรามีออกเอ่อตัวของ paper preview นะคะตัวของกำไรเนี่ยเอ่อตัว core profit เราคาดว่าน่าจะออกมาเกือบ สี่พัน ล้าน
อืม
เอ่อซึ่งก็เติบโตสูงมากๆทีเดียวเกือบเอ่อ สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแล้วก็ในแง่
ครับ
Q on Q ก็ยังเติบโตได้อยู่อยู่ที่ประมาณสักเอ่อสองร้อยห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันแล้วว่ามันน่าจะโตแหละแต่มันจะโตไปถึงระดับไหนซึ่งหลักๆที่มันโตเลยก็คือมาจากตัวราคาขายต่อชิ้นที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือที่เราเรียกว่า เอ เอส พี
ครับ
ตัว เอ เอส พี เองเนี่ยเราทำเอาไว้ว่าน่าจะปรับตัวขึ้นประมาณสัก เจ็ดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ซึ่งมันก็เทียบเท่ากับการโตประมาณสักเกือบ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year
ครับ
พอ เอ เอส พี มันโตเนี่ยตัว cost ต่างๆมันค่อนข้างจะ fix ตามปริมาณชิ้นเพราะว่าชิ้นเนี่ยที่ขายมันเพิ่มขึ้นไม่ได้เยอะแล้วนิดหน่อยเพราะฉะนั้นตัวต้นทุนต่างๆเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเหวี่ยงน้อยกว่าตัวราคาขายที่มันปรับตัวขึ้นไปได้เยอะเพราะฉะนั้นส่วนของราคาที่มันปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ยมันก็จะลงมาเป็นกำไรเลย
อืม อืม
มันก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยมันโตขึ้นมาค่อนข้างมากค่ะ
ครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด สี่ร้อยยี่สิบสอง พันหนึ่ง แล้วก็ สามพันเก้าร้อย
กระโดด
นะครับนั่นคือเป็นการ
ใช่
preview ในไตรมาสสามของสำหรับตัวศรีตรังโกลฟส์นะครับอ่ะแล้วเราลงมาดูในแต่ละ assumption ก่อนนะครับว่าเมื่อกี้ที่คุณหลิงพูดไปเนี่ยมันมันมีมันมียังไงบ้างครับตอนนี้คืองบมันดีตัวเดียวไหมเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก่อนที่ศรีตรังโกลฟส์จะรายงานงบเนี่ยเราจะเผชิญกับตัวอื่นๆที่ส่วนมากชอบมา
อืม
compare กันไม่ว่าจะเป็นทาทาเลกาตัว
ค่ะ
Top Glove อะไรอย่างเงี้ยนะคุณหลิงอธิบายตรงนี้นิดนึงครับ
ค่ะ ทีนี้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเรา preview งบออกไปดีเนี่ยจริงๆของเมื่อวานเนี่ยเรามีการ
อืม
revise ตัว assumption เกือบทั้งหมดใหม่ก็คือมีการปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะทีเดียว
อ่า ครับ
ก็คือตัวของปีนี้เองเราก็มีการปรับขึ้นเพราะว่าเรามองว่า คิว สี่ ยังโตได้ต่อก็ปรับขึ้นจากประมาณการเดิมประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เราทำว่ากำไรปีนี้ทั้งปีนะน่าจะประมาณ เก้าพัน กว่าก็ปรับขึ้นมาเป็น
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านบาทค่ะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากทีเดียวเป็นหลักเกือบ
ครับ อืม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดว่าน่าจะอยู่ที่
อืม
เก้าพัน กว่าก็ปรับขึ้นเป็น สองหมื่น กว่าแล้วก็ปีถัดไปก็ปรับขึ้นหลักๆของการปรับรอบนี้เลยคือ
ครับ
assumption เดิมที่เราเคยให้
อืม
เอาเอาเอาว่าคือหลักๆก็คือตัวของ เอ เอส พี เรามองว่ามันน่าจะขึ้นได้ทีนี้มันจะขึ้นได้เพราะอะไรเมื่อกี้มีกราฟหนึ่งที่คุณ
อ่า
คุณบอมเอามาก็คือตัวของอันแรกอันนี้ global demand กับ supply คือเราไปเก็บข้อมูลมาจากในส่วนของสไลด์
ครับ
Top Glove ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็คือมีการอัปเดตในส่วนของตัว แมกมา แมกมา เป็นสมาคมที่มาเลเซียที่เขามี forecast ในเรื่องของ demand เอาไว้ว่า demand ในส่วนของถุงมือยางหลังโควิดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม
ซึ่ง เราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยจากจาก demand ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ สามร้อย ก็ปรับขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบ ประมาณ สามร้อย กว่า แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็น สี่ร้อย กว่า แล้ว สองพันยี่สิบสอง ห้าร้อย กว่า แล้วก็ส่วนใหญ่ปกติ top ห้า เนี่ยมันจะ contribute ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ
ครับ
ของ supply ทั้งโลก
อืม
ถ้าดูอย่างเงี้ยจะเห็นว่าปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยตัว
อืม
ตัว supply เนี่ยมัน over demand ไปนิดหน่อย
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นไปตามตัวของปกติของธุรกิจของมัน มันจะใกล้เคียงกัน
ใช่
ตัวราคามันก็เลยจะเห็นว่าที่ผ่านมาประมาณสักปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยราคาไม่ได้ปรับขึ้นอะไรเยอะตัว เอ เอส พี
ครับ
แต่เราเห็นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันจะเริ่มขึ้นเยอะแหละ
อืม
ตัวที่เราเห็นบอกว่า demand over supply ในปี สองพันยี่สิบ ที่เห็นแค่ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า เนี่ยเพราะว่าเราเติมตัวของ supply ที่มีการขึ้นตัวกำลังการผลิตมาแล้ว จริงๆตัว Top Glove เองเนี่ยณปัจจุบันมันยังขึ้นไม่ถึง แปดสิบแปดจุดหก นะคะ
อ่า แต่เรา
คือ
conservative เราเพิ่มให้ก่อน
ใช่ มันเดี๋ยวมันจบสิ้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็คือมันจะอยู่ที่
อืม
แปดสิบแปด คือโดยรวมจริงๆอ่ะ ปี สองพันยี่สิบ มันมันควรจะเป็น demand over supply
ครับ
แต่ภาพที่อยากให้เห็นก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบสอง
อืม
ตรงนี้ ว่าเห็นชัดๆเลยว่าณตอนนั้นนะก็คือ demand มันยังคง over supply อยู่ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเชื่อว่า เอ เอส พี น่าจะยังปรับตัวขึ้นได้
อ่า
ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเราอัปเดตมากับตัวบริษัทเองเนี่ยตัว lead time ไปไกลขึ้นแล้ว
ครับ
จากเดิมเนี่ยคือมันจบ
ล็อกไว้ถึงเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เองเนี่ยตัวของ ไนไตรเนี่ยมันไปไกลสุดแล้ว ตอนนี้ไปสิ้นปีสองสิบสอง
อืม
แล้ว
อืม
แล้วก็ตัวธรรมชาติเองเนี่ยก็คืออยู่ณกลางปี สองสิบสอง
ครับ
ก็เรียกว่ามันไปไกลขึ้นประมาณ หก เดือนทั้งสอง Product
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งที่เราปรับตัว เอ เอส พี ขึ้นด้วย
ครับ
เอ เอส พี เราก็เลยคาดว่าเนี่ยเฉลี่ยทั้งปีหน้าเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า แปดสิบ เหรียญต่อพันชิ้นสำหรับตัวไนไตรนะคะ
อ่าอ่า
ซึ่ง แปดสิบ เหรียญต่อพันชิ้นสำหรับไนไตรก็คือเดี๋ยวไอ้ตัว Product อื่นๆมันจะลดหลั่นกันลงมาทำให้ตัว Assumption เอ เอส พี ของเราเองเนี่ยปีหน้าอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสอง
ครับ
ซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้นจากประมาณการเดิมประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า โอเค
แล้ว ก็เลยทำให้ตัวของกำไรเนี่ยขึ้นค่อนข้างเยอะในปีหน้าค่ะ
อ่ะครับ นั่นก็คือภาพรวม
แต่ อยากให้ดูกราฟตัว สิบห้า ด้วย
อ่า
figure สิบห้า คือถึงแม้ว่าเราจะปรับตัว assumption ขึ้นทั้งหมดแล้วเนี่ยถ้าไปเทียบตัวของ อี พี เอส growth เราปรับขึ้นทั้งหมดแล้ว แต่ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นๆอีก สี่ ตัวที่เหลือจะเห็นเลยว่าตัว top
โหมันก็พอกันเลยเนาะ
ใช่ตัว Top Glove ยังโตเป็นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์กว่า
โอ้ พี่ใหญ่เบอร์หนึ่ง Top Glove ไปละสามร้อยห้าสิบ
ใช่
นี่กลายเป็นเราปรับมาร้อยสี่สิบแต่ยังดูแบบ
ก็ยัง
ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะ
<laughs> ใช่ใช่
ค่าเฉลี่ยไปละสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วถ้าเราลองนับตัวในเชิงของ
ค่ะ
valuation นะหลายคนถามว่าเฮ้ยเราไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้มาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็อัปเดตนิดนึงแล้วกันก็คือตอนนี้นะครับในแง่ของถ้าสมมติว่าหลิงทำกำไรถูกนะ
ใช่
สมมุติต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ที่ต้องบอกว่ามันประเมินค่อนข้างลำบากนะครับ
อืมสมมติ
เพราะฉะนั้นหุ้น commodity เนี่ยคุณก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงว่าเวลาเรามี target price เนี่ยหุ้นอาจจะขึ้นได้ แต่มันอาจจะไม่ได้ขึ้นถึงแบบ target price ที่ประเมินไว้ แต่ว่าในแง่ของ momentum เนี่ยนักวิเคราะห์เวลาเขาใส่สมมติฐานเนี่ยเขาก็วิเคราะห์จากอุตสาหกรรมจริงๆนะครับรวมถึงได้มีการสอบถามกับผู้บริหาร
อืม
แล้วก็มีการ channel check กับหลาย ๆ บริษัทที่อาจจะเป็นคู่แข่งนะครับก็ เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นผมบอกขอไปเลยว่าใครเล่นหุ้นตัวนี้เนี่ยแล้วจะมาซื้อนะครับต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องรับความเสี่ยงได้สูง แล้วคุณต้อง keep in mind นะว่าคุณเล่นบนกำไรที่เป็นขาขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันจ้ำจ้ำแบบนี้เนี่ยแล้วเวลาสมมติว่ามันไปถึงช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันอาจจะมีการผิดพลาดของกำไรที่อาจจะมีการต่ำกว่าคาดได้เล็กน้อยเนี่ยมันไม่แปลกที่ราคาหุ้นมันจะโดนเทนะครับแต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าโมเมนตัมทุกอย่างเนี่ยมันยังสามารถที่จะไปต่อได้นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของตัวคือความคือเรียกว่า
อืม
demand ของ demand ยัง over supply ยังอีกเป็น period หนึ่งอยู่
ใช่
นะครับแล้วถ้าดู valuation เนี่ยต้องบอกว่าถ้ากำไรปีหน้านะครับทำที่ประเมินไว้เนี่ย พี อี จะดึงดึงลงมาประมาณ ห้า เท่า
ใช่ เหลือแค่ประมาณห้า
นะครับ
เท่าถ้าเทียบกับคู่แข่ง
ซึ่งกลุ่มเนี่ย สิบห้าจุดเจ็ด
ใช่
นะครับแล้วก็อ่ะเอาเรื่องของ key risk บ้างครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่นะในเรื่องของราคาที่อาจจะปรับขึ้นไม่ได้เอาฝั่งของ
อืม
raw mat และค่าเงินบาทเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ เอ่อ เอ เอส พี เนี่ยตอนนี้เราค่อนข้าง confirm ว่ามันน่าจะขึ้นได้ จากเดิมที่เราบอกว่ามันน่าจะลงประมาณ เอ่อ ไตรมาสสองเนี่ยนะ ตอนนี้คือเรายืดออกไปอย่างต่ำๆเลยก็คือ เอ่อ น่าจะเริ่มลงประมาณไตรมาสสี่ เอ่อ ถ้าอย่างเร็วสุดที่จะเห็นการลงนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นขาที่ตอนนี้เป็นความเสี่ยงมากๆเลยเราเห็นไซคอมขึ้นแล้ว
อืม
ราคายางขึ้น ซึ่งไซคอมมันบ่งบอกถึงราคาขาย แต่มันก็อิงไปสู่ตัวต้นทุนราคาน้ำยาง แล้วก็ราคาอื่นๆด้วย ซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยตัวเรียกว่า raw mat เนี่ยปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะมาก โดยเฉพาะตัวของ เอ่อ เอ่อ ไนไตรซึ่งมาจากไอตัวส่วนผสมของอะคริโลไนไตรกับตัวของบิวทาไดอีนนะคะ
ครับ อืม
จะเห็นว่าเนี่ยกราฟสีเขียวกับสีเทา โดยเฉพาะสีเขียวเนี่ยปรับตัวขึ้นแรงมาก
อืม ครับ
โดยรวมคือตัวไนไตรเองจริงๆถึงแม้ต้นทุนมันจะปรับขึ้นเยอะ แต่โดยรวมจริงๆอ่ะทั้งปีมันต่ำกว่าปีก่อนๆเยอะมากนะคะแต่ว่าบริษัทที่เขาทำไนไตรจริงๆ
อืม ครับ
เขารู้ว่าถุงมือยางขายได้เยอะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ปรับขึ้นต้นทุนที่เขาขายออกไปก็คือเป็นราคาขายของเขาจากต้นทุนที่เขาสูงต้นทุนเขายังต่ำอยู่
อืม อ๋อ
แต่เขารู้ว่า
ดีมานะ
demand มันมา เพราะฉะนั้นเขาก็ขายแพงด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไนไตรนี่คือปรับขึ้นแบบจาก quarter สามที่เราทำนะคะ ก็คือสูงอยู่แล้วปรับขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เยอะ เอ่อ Q on Q
ครับ
ณ ตอนนี้เองเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือปรับขึ้นมาเป็นต่อเดือนเลย เดือนละประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ month on month
โอเค
แต่สิ่งนี้เรา เอ่อ รวมใน assumption ที่เราปรับใหม่เรียบร้อยแล้ว
โอเคนะครับนั่นก็คือเป็นหุ้นแนะนำตัวแรกของเรานะผมผมเน้นหลายหลายรอบนะครับว่าใครจะเล่นหุ้น
ค่ะ
commodity เนี่ยสองตัวนี้คือผมคือจริงๆคือธีมใหญ่เราก็ปูมาตั้งแต่เรื่องที่ว่าการฟื้นตัวเป็นยังไง demand supply เป็นยังไง demand ถูกดึงไปฝั่งถุงมือยางแล้วก็ไปยางแผ่นเองก็ฟื้นตัวนะครับซึ่งอ่ะวันนี้เราลงมาที่ยางแผ่นแล้วก็ตัวกลางน้ำบ้างครับเป็นตัวที่สองตัวศรีตรัง
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้
อ่ะเราเราตัดไปในแง่ของตัวคอนโซลลูกเข้ามานะอันนี้พูดไปแล้วอ่ะเอาตัวแม่
ค่ะ ใช่ ทีนี้ตัวแม่ก็เดี๋ยวเราพูดถึงในส่วนของกลางน้ำ ตัวลูกเนี่ยคอนโซลเข้ามาเลย
อ่า
จริงๆหลักๆของ quarter สามเลย เรา preview งบออกมาว่าตัวศรีตรังเองงบก็ดีนะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สองพัน กว่าล้านบาท
อืม
ซึ่งก็คือเทียบเท่าตัวของ เอ่อ กำไรปกติเนี่ยเติบโตเป็นหลักประมาณเกือบ แปดพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ในแง่ของ
ครับ
Q on Q ก็เติบโตต่อได้ เอ่อ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ quarter on quarter ถึงแม้ว่าตัวสัดส่วนที่รับจากลูกเนี่ยจะเหลือแค่ ห้าสิบหก
อืม
จากเดิมใน quarter สองที่รับ แปดสิบเอ็ด แต่ว่างบยังโตต่อได้นะ เพราะว่าตัวกำไรของลูกเนี่ยโตขึ้นมาเยอะมากจริงๆ
ครับ
ซึ่งรอบนี้เนี่ยเรียกว่ากำไร ส่วนใหญ่มาจากลูกทั้งหมด เพราะว่าตัวกลางน้ำอย่างที่เราเคยบอกกันไปว่าถึงแม้ราคายางมันจะปรับตัวขึ้นแรงในช่วงที่ผ่านมา แต่ราคาขายมันจะไปสะท้อนใน
อืม
quarter สี่
ครับ
แต่ว่าต้นทุนมันมาก่อนแล้ว เพราะว่ามันเป็นเฉลี่ยต้นทุนเฉลี่ยทำให้ตัวต้นทุนใน
อืม
quarter สามของตัวกลางน้ำเนี่ยมันค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับราคาขายยังต่ำอยู่ โดยรวมก็คือตัวกลางน้ำเราคาดว่าน่าจะยังขาดทุนเล็กน้อยค่ะ
โอเคนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้เรื่องของตัวยางต่างๆ ผมอาจจะไม่ได้อัปเดตมากนักนะครับ ก็ไปสามารถติดตามได้ใน paper ฉบับเต็มแล้วกันนะวันนี้มัน
อืม
เลยเวลามาพอสมควรแล้วนะครับอ่ะมากันตัวถัดมาครับหลิงครับ ตัวคาราบาวบ้างครับ ราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืม
หลิงมีมุมมองกับตัวนี้ยังไงบ้างครับ แล้วก็มีการพูดคุยกับผู้บริหารงบ คิว สาม คร่าวๆมันน่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะตัวของคาราบาวเองเนี่ยจริงๆตัวราคา take ลงมาค่อนข้างแรงเพราะว่ามาจากตัวของเอ่อประเทศพม่าที่มีการติดเชื้อโควิดรอบสองไปแล้วก็มีการปิดเมืองเอ่อในบางโซนไปแล้วก็มีการปิดด่านในฝั่งของไทยด้วย
อืม ครับ
คนก็คาดว่ามันจะขายของได้แย่ลงไหมมีการปิดเมืองซึ่งจริงๆก็ก็น่าจะกระทบบ้างแต่โดยรวมๆในไตรมาสสามเนี่ยก็คือฝั่งของต่างประเทศเนี่ยเริ่มโดนโควิดกันหนักกว่าไทยแล้วเพราะไทยเราเนี่ยไม่ค่อยมีละไม่มีแทบจะไม่มีเลยแหละ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นฝั่งของยอดขายในต่างประเทศเนี่ยอาจจะ soft ลงเอ่อ quarter on quarter แต่ในแง่ของตัวในประเทศเนี่ยน่าจะเติบโตต่อได้แล้วก็ตัวเอ่อ
ครับ อืม
Woody เองเนี่ยตัววิตามินซีก็น่าจะเติบโตได้ Q on Q เล็กน้อยโดยภาพรวมพอพูดกันรวมทั้งหมดแล้วอ่ะตัวของในประเทศมันน่าจะไป offset ในส่วนของต่างประเทศได้ทำให้ในภาพของ quarter on quarter เนี่ยมันน่าจะโตได้เล็กน้อยน่าจะอยู่ในหลักประมาณสักเอ่อ
ครับ
flat ก็คือศูนย์ถึงประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter ได้ค่ะ
อืมแล้วอย่างแบบไอไอไอตัวตัวเขาเรียกว่าอะไรนะครับตัว Product ใหม่ของเขาเป็นยังไงบ้าง
ตัว Product ใหม่ก็
อืม
ถ้าถ้าพูดถึง Woody กันก่อนก็ถือว่ายังใหม่อยู่เพราะว่า quarter สองที่ผ่านมาก็เริ่มขายแล้วก็สามขายต่อซึ่งอันเนี้ยโมเมนตัมคิดว่าน่าจะไปภาพเดียวกับตลาดแล้วก็ตัวของอะไรอย่างตัวของ
อืม อืม ชีวิต
ไม่ไม่อันนั้นของอีกอันหนึ่ง
ไม่เราจะเปรียบเทียบว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไร
ตลาดวิตามินซีก็คือโตโตทั้งหมดแหละโตโตด้วยกันเพราะว่าล่าสุดตัวเลขที่เราอัปเดตมาคือเก้าเดือนเก้าเดือนของภาพรวมวิตามินซีเนี่ยเติบโตประมาณ
อ่า ครับ อืม
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year
อืม
อืม
ลืมตอนแรกผมจะให้เปรียบเทียบกับ <laughs> อีกสองตัวลืมเอากราฟมาขอโทษทีครับไม่เป็นไรแล้วผมก็หากราฟไม่เจออ่ะ
แต่แต่พูดคร่าวๆก็คือถ้าอีกสองตัวก็คืออีกตัวนึงเป็นตัวโอสถสภาละกันไอตัวของโอสถสภาเนี่ยมันมันไม่ถึงกับเป็น
อืม
pure เอ่อ
ครับ
เอ่อ beverage มันมีส่วนของเรียกว่าครีมเอ่อเรียก
อืม
ของใช้อะค่ะซึ่งในส่วนของของใช้เองเนี่ยอาจจะฟื้นตัวเอ่อ
ครับ
Q on Q แต่ในแง่ year on year น่าจะโดนกดดันหนักอยู่ค่ะเพราะว่าตัวที่ดีมันก็คือตัว
อืม
beverage แล้วก็ตัวล่าสุดตัวโครงการ
ครับ อืม
คนละครึ่งถูกไหมคะ
อืม
คนละครึ่งเนี่ย
ใช่สำหรับตัวจริงๆคือต้องบอกว่า ที่เมื่อกี้ผมจะเปรียบเทียบแต่ว่าลืมเอามาเลยไม่เป็นไรข้ามเรื่องไปแล้วกันอ่ะมาดูในฝั่งของตัวเปรียบเทียบของตัวโครงการก่อนแล้วก็ตัว valuation นะครับต้องบอกว่าไอในฝั่งของโครงการต่างๆของตัวภาครัฐเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
per bin เนี่ยที่เขาบอกว่าตอนนี้ใช้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมันมันมีหลายโครงการนะซึ่งผมเชื่อว่าไอตัวโครงการต่างๆของภาครัฐเนี่ยมันมันดูเหมือนมันมันจะลิงก์เข้าไปที่กลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยเป็นบวกเป็นส่วนใหญ่นะครับคือเป็นร้านอาหารแล้วก็ตัวเครื่องดื่มที่น่าจะได้ประโยชน์จากประเด็นนี้
อืม ค่ะใช่
ซึ่งเมื่อกี้ผมลอง
อืม
track กับในฝั่งของตัวเว็บของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามีคนใช้จ่ายผ่านโครงการนี้หลักๆเลยเนี่ยคืออาหารเครื่องดื่มเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับผมก็คงไม่ได้บอกว่ามันเป็นบวกต่อ
อืม
product ของคาราบาวเต็มๆแหละแต่ผมเชื่อว่าส่วนน้อยแต่ส่วนมากเนี่ยคือต่อให้ไปใช้ทางอ้อมมันก็จะมีเม็ดเงินเหลือหรือใช้ทางตรงเลยก็ได้เนี่ยผมว่าเครื่องดื่มพวกนี้มันจะได้ประโยชน์ในแง่ของฝั่งของตัว
อืม
ต่างต่างจังหวัดด้วยนะครับและนับในเชิงของ
ค่ะ
valuation เองเนี่ยตอนนี้ลบหนึ่ง standard deviation ก็อยู่ พี อี ประมาณ ยี่สิบห้า เท่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็
ค่ะใช่
ประมาณนี้ละกันนะครับแล้วผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมให้ในในภายหลังละกันนะครับวันนี้ผมต้องอาจจะออกไป
อืม
ข้างนอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมสรุปเลยกันครับหนึ่งเลยเนี่ยนะครับเราประเมินกรอบเซตนะครับว่าวันนี้เนี่ยก็ถ้ามีจริงๆคือมันก็มีโอกาสหลุด หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับใครที่รับความเสี่ยงได้ต่ำก็คืออย่างที่ผมบอกไปคือเกียร์ว่างไปเลยแล้วรอไปดูหลังการเลือกตั้งอเมริกานะสำหรับใครรับความเสี่ยงความเสี่ยงได้สูงวันนี้สามหุ้นแนะนำของเราคือหนึ่งตัวคาราบาวนะครับเอ่อ
อืม
earning น่าจะยังทรงตัวอยู่ระดับสูงได้นะครับแล้วก็ราคาหุ้นปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับลบหนึ่ง
ค่ะ
standard deviation ย้อนหลังไปแล้วนะครับแล้วก็อีกสองหุ้นที่เป็น proxy นะครับก็คือตัวศรีตรังกับตัวศรีตรังโกลฟก็เป็นสามหุ้นแนะนำของเราในวันนี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทางทีมงานบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับทางหลิงและผมบอมสรพลลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา แปดโมงสี่สิบห้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ